เติมกฎหมายกับสภาทนายความ
ภายใน 30 วันนับจากวันที่คุณได้รับหนังสือฉบับนี้จากหนังสือทวงหนี้มันจะแปลสภาพเป็นหนังสือบอกเลิกสัญญาเลยถ้าเขามาเอารถแล้วเราปฏิเสธไม่ยินยอมเนี่ยได้นะครับการผิดสัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางแพ่งก็เรียกคดีแพ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวเจ้าหนี้หรือผู้ให้เช่าซื้อต้องการจะบังคับชำระหนี้คุณต้องไปผ่านกระบวนการทางศาลถ้าผู้เช่าซื้อไม่ยินยอมคือขีดเส้นใต้เลย
ค่ะ อืมอืมอืม
ถ้าไม่ยินยอมนะครับไม่ว่าจะยังไงแล้วแต่คุณแย่งเข้าไปไม่ได้
มีผู้ค้ำประกัน
ครับ
แล้วไอ้ภาระเนี้ยมันจะไปตกที่ผู้ค้ำไหม
แน่นอนเลยอันนี้ผู้ค้ำสวยเวลาเราจะคืนรถหรือจะให้เขารับกลับเนี่ยถ้าคุณจะบอกเลิกสัญญาแล้วก็ส่งมอบทรัพย์สินเขากลับไป
อืม
ต้องคืนในสภาพที่เรียบร้อย
เอาไปจำนำ
ครับ
กรณีแบบนี้โอกาสที่มันจะนำสู่หายนะอ่ะบางคนบอกว่าหมุนก่อนแป๊บหนึ่ง
เนี่ยครับหมุนไปหมุนมาไปนั่งมึนหัวอยู่ในคุกก็มีนะครับหมุนจนเวียนหัวในคุกนะ
เติมกฎหมายกับสภาทนายความ